แล้วจะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับผมนะครับไข่น้ำ channell วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันเช่นเคยกับช่อง
กีตาร์ชแนล
กีตาร์ channell
ค่ะ
อยู่ไหน อ๋อผมเห็นชื่อมันแล้วนะครับ รอแป๊บรอแป๊บท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอละ
เฮ้ยมึงตาย ปัญญาอ่อน อืม
สวัสดีค่ะเราจะกีตาร์ชแนลอีกเช่นเคยนะ แต่ว่า
อืม
โอ้ไอ้ไข่กลางเลยได้เอาดี
ใช่ ถ้าทุกคนไม่ยอมติดตามกูกูจะฆ่าไอ้ช่องกีตาร์ channell โดยใช้ปืน เอาแล้วมึงตก ตกน้ำไง ยินดีด้วย
เอาเดี๋ยวน้องตาย
อ่าให้โอกาสขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดไว้แล้ว อืม ขึ้นมา มานี่มานี่มานี่ อืม พึ่งเนี่ยกูไม่กูตายคนเดียวหรอก ผมจะไล่ฆ่ามันจนกว่ามัน มันจะ มันจะเลิกยุ่งกับชีวิตกู ย่ากูจะฆ่ามึงอีต้อ
จับ น้องเลย
กูจะฆ่ามึงจนกว่า กูจะสิ้นลมหายใจ ฮะ กูจะฆ่ามึง เฮ้ยมา ดักดักดัก อ้าวมันขึ้นไปข้างบนกูนอนดีกว่า นอนดีกว่า
เราคิดว่าน้องจะเชื่อเหรอ น้องไม่ได้เป็นคนโง่
นอนดีกว่า
เกี้ยวแต่เกี้ยว
มึงจะนอนไหมเนี่ยเนี่ยไอ้ต้า
น้องรู้นะเตรียมตัวไว้อยู่ที่
ใช่ กดไลค์ให้ช่องกีตาร์ channell
ถ้าใครไม่อยากให้หนูจบ
อืม
กดไลค์ด้วย แต่นี่รู้กูหิว หิว
เอ้ย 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 ไม่ไอแดก เอ้ย แค่นี้มึงจะได้ไม่มี หลอดอาหารมึงเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
ติดตามมานะ
ติดตามช่องกู ถ้าใครติดตามจะไม่ฆ่าใครอีกกีตาร์ channell นะครับท่านผู้ชม
คอยติดตามมันด้วยนะ
โอเค แล้วมึงแล้วเมื่อไหร่มึงจะมานอนเนี่ยนอน
ทำไม่ได้
เอา เอาก็กดสิเออโง่ โอ้ อืม ตื่นปุ๊บ ตื่นปุ๊บจริงปั๊บ โอเค มายิงได้เฮีย กูจะฆ่ามึงโดยการ
วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในเราจะใช้ชีวิตนะคะอยู่ในไมน์คราฟหนึ่งร้อยวันนะแนะนำ
แต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันจริงๆมันคือหนึ่งร้อยวันที่ เอาเน้นตลกให้มากกว่าแต่ตอนนี้วันที่ยี่สิบหกแล้ว ลงไป
เราเป็นซอมบี้นะคะอยู่ในอยู่ในหมวดซอมบี้นะคะเราจะใช้ชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันแต่ตอนนี้เราเจอ
ไอ้ต้า creeper
creeper นี่นะอะไร
ไอตัวที่มาระเบิดบ้านกู มึง
นี่ไง เนี่ยฉลาดนะเธอ ฉลาดนะเธอฮะ นี่นะ
กูไม่ให้มึงฆ่ากูง่ายๆหรอก ลบ ไอ้ตาถอยเต็มกระบาล เต็มกระบาล เอ้ยหายใจไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเกือบตายอ่ะ
วันที่หนึ่ง
ยิงแม่ง
ก็เปิดเจอวิกฤตอีนี่นะ
ยิงแม่ง ยิงแม่งโอเค
อย่าลืมติดตามมันนะไม่งั้นเราจะตาย
อะไรกูหมายถึงยิงซอมบี้ อ๋อกูยิงผิดตัวกูนึกว่าซอมบี้ ซอมบี้กีตาร์
ปล่อยน้องหมา
น้องหมาพ่อง
เจอโคตรเก่งมาก
ช่างมันเลยครับท่านผู้ชม เออแล้วอย่าลืมไปติดตามช่องกีตาร์ channell ด้วย ถ้ามีคนติดตามครบยี่สิบห้าคนผมจะเอาคอมันมาวางประดับหน้าบ้าน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดู
เมื่อไหร่หัวแตกกันนะ
ให้ดูนะท่านผู้ชมผมจะเอาหัวมันมาประดับประดับบ้าน สองหัวเลย
อยากจะเลือดไหลหัวแตกไหม
อักเจอแจ็คแบ็คโฮ ไม่เห็นหัวมึงไหม เนี่ยเนี่ย อันนี้หัวมึง มึงถูกประจานในการเอา ฆ่าโดยเอาหัวมาแล้ว ต้าช่วยกูด้วยกูตกน้ำ ไอ้ต้าช่วยกูด้วย ถ้างั้นตีกูให้ตาย ตีกูด่วน ใช่ อืมไอ้เหี้ยอย่าเพิ่ง <laughs> บอกดีนะ
อ๋อ แล้วต้องตีพี่น้ำพี่น้ำพุ่งเข้าไปข้างหน้าน้ำใช่ไหม
เออ
พี่น้ำขึ้นไปข้างบน
โอเค
หนึ่งสองสามไปเออ
เป็นเพราะมึงไงต้ามึงขุด อู้ลาลาอุปปะอุลาลา จำสลาย แม่งไม่กี่เมตรตาย ใช่ใช่แล้ว อูลาลามึงมาสิ อูลาลา ลาลา ไอ้ตามึงไปไหน
แตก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 
ปลาม เจ็บพ่องมึง ระเบิดเวลา ระเบิดเวลาอีโง่
เจ้าจริง ตามไปเลย
มึงดูมั่งเถอะกูไม่มีปืนเลยสักกระบอก อืม
เก่งมาก
ย้อนเฉยอูหล่าล่ามือมายี่ ยี่ ไอ้ต้าเป็นคนยี่
โตหมาเขาคอแป๊บใช่ไหม
ก๊อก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 
เดี๋ยวเราจะออกให้มันมาเดินเล่น
ก๊อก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  ก๊อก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  เฮ้ยเปิดประตูหน่อย หน้าบ้านเนี่ย ก๊อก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  ก๊อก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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไอ้ต้าหมามึงกัดกู กูจะพามึงหมามึงไปโดนฆ่า มึงต้องเอาหมามึงกลับไปซะ ไอ้ตาหมามึงจะมากัดกู
ตัวสั่งมานั่งแล้ว
ไอ้หมาโง่ดมตดกูซะ ไอ้โง่
ลุกมาลุกขึ้นลุกไป ไปเลย
มานี่มานี่หมา กูจะพาหมามึงไปติดเกาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เราไปหาดาบแป๊บ จะเชือดไก่ให้ลิงดู
มานี่มา
โอเคใกล้จะวันที่หนึ่งร้อยแล้ว
ใกล้ที่ไหนอะใกล้วันที่หนึ่งร้อยโอ้โห
รอแป๊บท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาแฉลงงัดหัวมันออกมา หัวหมานะไม่ใช่หัวคน แล้วหัวคนไอ้ตั้มหัวโรถ
มันทำให้ฉันหัวเราะ
อย่าอย่าล้อเลียนเพลงเขา จะฆ่ามึงอีต้า อุลลาล่า อุลลาล่า ไอหมาง้อมาดิกูมีอุลลาล่า เอ้ยหมามึงโดนมึงหมามึงจะโดนฆ่า เอ้ยหน่อยแน่อย่ามาฆ่าหมาเพื่อนกูเอ้ยได้กระดูก ได้กระสุนปืน มึงเดี๋ยวมันก็ว้ามหามึงแหละ ไม่เชื่อดู โอเคเดี๋ยวมันก็มาฆ่ากูเชื่อสิ เนี่ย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  ไอ้เหี้ย ไอ้หมาเวนหรือมึงอยากโดนฮะ กูมีแรงนะ ไว้ตีดีกว่ากูสงสาร กูไม่ให้มึงเข้าหมามึง หมามึงกำลังจะฆ่ากู ไอ้หมา มึงมากัดกูกวางหมากูอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงฟังภาษาคนได้ โอเคเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะจะไปเล่น ในหนังเลยโอเค เนี่ยแหละสถานที่ที่พวกเราจะถ่ายทำหนัง
ก็หนูไม่เอาหนูก็ มันไม่ให้น้องเราขึ้นอ่ะ ตรงนี้ ไว้
อย่าอย่ามานะ กูจะตีคนนะไม่ด่ามันหมาไอ้เหี้ย หรือโดนคนด้วยวะ เอื้อตาย
น้องน่าจะ
ท่านผู้ชม
บอกนะน้องต้องดันมัน
ใช่ อุลละ
เอ๊ะ
นี่วิธีนั้นแหละเดี๋ยวมันก็มาหามึง โอเคจบเพียงแค่นี้นะครับบาย